โชคดี
โชคดีโชคดี
ได้ ไหนดีใจหน่อยที่ดีใจเมื่อกี้ดีใจไง เอาเกินเอาเต้นเต้นเนี่ยเมื่อกี้ โอ้ ดีใจ โอ้ย
ดีใจจังดีใจจัง
ครับ จริงๆอะตัวเองดีใจเพื่อนดีใจกว่า เพราะเดี๋ยวจะยืมไปขี่บ้างเห็นบอกไม่ต้องเติมน้ำมันพรุ่งนี้น้ำมันจะขึ้นราคา ก็เลยเอาเลยได้เลย
เอาสีไหน
สีชมพู
เอาสีไหนจ๊ะ
ครับ
เอาไปเลยเลือกเอา
ครับ
โอเค เอาลงเลยเอาลงเลย เอาไปซะมันเหลือเท่าไหร่ข้างหลังก็จะได้ไม่ภาวะพะวง
ครับ โอ้ยเนี่ยแค่5ใบได้หมดได้รถป๊อปไฟฟ้าเหลือเชื่อเลยนี่เห็นไหมเปิดสวิตช์ปุ๊บโอ้โหมีไฟเลี้ยว
เพื่อนๆก็บอกจะเอาสีไหนก็ของมึงเหอะ
มีรีโมทด้วยนะมีรีโมท
แค่นี้ก็ดีใจตายแล้วโอ้โหสุดยอดเลยตองแปดออกไปแล้วกำลังรับรางวัลอยู่จองบัตรเลยพี่น้องเอ้ย
เอารถคันนี้มาจากไหนครับผู้โชคดีของเรา มาจาก แปดริ้วอำเภอเมือง ขายอะไรอยู่ครับ ทำงาน โรงแรมอะไรครับ ซันทราแอนด์เวลเนส ของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะครับ เย้ยินดีด้วยครับ